สวัสดีนักศึกษาสายซิ่งทั้งหลาย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้พรบจักรยานยนต์ที่มาความสำคัญว่าทำไมต้องทำพรบกันนะครับ รู้ไหมว่าพรบย่อมาจากอะไร พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ เยี่ยมมากเลย แสดงว่าน้องๆ มีความรู้เรื่องนี้เกี่ยวกับพรบกันบ้างแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเป็นการทบทวนความรู้กัน ที่มาของพรบเริ่มจากการใช้รถกันอย่างแพร่หลาย ผลปรากฏว่าผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ขับรถเร็ว อันตรายไม่คำนึงถึงผู้อื่น บนท้องถนนทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เกิดการสูญเสียหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้รถหรือผู้ใช้ถนน ถ้างั้นทำไมต้องมีพรบด้วยล่ะ ทราบไหมครับ มันผิดกฎหมายค่ะ ถ้ารถที่ใช้ไม่มีพรบ มีค่ารักษาพยาบาลเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ว้าว ดีมาก แล้วมีอะไรเพิ่มอีกไหมครับ จริงๆ แล้วพรบคือสิ่งจำเป็นฐานในการใช้รถใช้ถนน เพราะพรบเป็นการประกันแรก ในการช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายเมื่อประสบอุบัติเหตุโดยเฉพาะจักรยานยนต์ที่มีความเสี่ยงสูง พวกบิ๊กไบค์น่ะระวังกันหน่อย อย่าบิดให้มันมากนักนะ ทุกคนที่มีรถจักรยานยนต์ต้องทำพรบเพื่อความสบายใจในการขับขี่บนท้องถนน ซึ่งหากเราเฉยเมยไม่ทำพรบนอกจากผิดกฎหมายแล้ว ยังไม่สามารถต่อทะเบียนกับกรมการขนส่งได้อีกด้วยครับ